สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Nita Cafe กันอีกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวหัวบีบ หก บี นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูขออนุญาตสาธิตนะคะ ไม่ได้ลงกับเค้กจริงนะคะ หลายๆคนนะคะจะเห็นขอบเค้กอะค่ะ เขาลักษณะจะเป็นเหมือนริ้วๆๆๆนะคะ ต่อกันนะคะ ก็คือมือใหม่หัดบีบนะคะ เราสามารถเหมือนลากทีละจุดมาเชื่อมกันอ่าแต่ถ้าคนที่เขามีความชำนาญนะคะ เขาก็จะ ลากไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่เเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะมีความต่อเนื่องนะคะถ้ามือใหม่หัดทำนะคะ เราก็เหมือนค่อยๆลากทีละจุด มาเชื่อมกันก็ได้นะคะ ส่วนลักษณะ การบีบครีมของแต่ละคนนะคะ บางคนหัวบีบ ดูไม่เป็นริ้วรอยที่สวยงามนะคะ ก็มีผลมาจากเวลาเราบีบอะค่ะ มันจะมีตัวครีมมาค้างตรงปลายที่เยอะนะคะ สังเกตว่าบางทีครูจะ หยุดแล้วก็นำทิชชู่นะคะ มาเช็ดนะคะ ให้แบบปลายที่มันเลอะๆอะค่ะ ออกจะได้มีความคมมากขึ้นนั่นเองนะคะ เวลาในการทำอะค่ะ ครูจะหันด้านที่แบบมันจะมีรอยเชื่อมอาจจะบางครั้งมันอาจจะไม่ตรงจังหวะอะไรเงี้ยค่ะ ครูก็จะหันไว้ด้านหลังนะคะ เพราะบางทีลูกค้าเขาก็จะมองไม่เห็นนะคะ เราก็จะหันด้านที่แบบสวย perfect ที่สุดนะคะโชว์ลูกค้าด้านหน้านั่นเองนะคะอ่ายังไงนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ หัวบี หก บี เขาจะมีลักษณะที่เป็นแบบ ค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่นะคะ ดูชัดเจนสวยงามนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ผลงานในคลาสของครูนะคะ คอร์สเค้กพื้นฐาน หากท่านใดนะคะ สนใจอยากเรียนคอร์สเค้กขั้นพื้นฐานนะคะ สามารถเข้าไปในลิงก์ที่ครูทิ้งไว้ให้เลยนะคะ ส่วนตัวครูจะชอบนะคะ สอนทำเค้กมาหนึ่งสูตร แล้วก็ดัดแปลงให้ได้หลากหลายสินค้านั่นเองค่ะ